สวัสดีครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับ เดี๋ยว record วันนิดนึงเนาะ วันที่สิบเดือนแปดครับสองทุ่มห้าสิบห้าทียี่สิบเจ็ดวินาทีครับวันพุธ นะครับ เดี๋ยว เราจะมีทุเรียน ที่ น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมา กิน รีวิวกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้กินนะครับจากคุณก้อยส่งมาให้นะครับ จากทุเรียน นะครับจากคุณก้อยนะครับอ่าจะมีตรงนี้ก็คือเพชรทองคำ เห็นนะ เพชรทองคำนะครับ ส่วนลูกเนี้ยสาวสวยอาม่า สาวสวยอาม่า ทั้งสองทั้งสองต้นเนี่ยไอ้ทั้งสองลูกเนี้ยผมมีต้นพันธุ์หมดนะ เผื่อใครดูไลน์นี้แล้วสนใจเนี่ยนะครับก็ สอบถามได้นะครับสอบถาม สั่งซื้อได้ต้นพันธุ์ ส่งตรงมาจาก คุณก้อยเลยครับจากเบตงเลยนะ เดี๋ยวรอเพื่อนสมาชิกนิดนึงครับระหว่างลุงหมูรับมีดให้คมกริบ นะครับ ก็เดี๋ยวพูดถึงเรื่องรูปทรงกันนิดนึงนะครับระหว่างรอเพื่อนสมาชิกเนาะ ก็ เพชรทองคำเนี่ยนะ ทรงเขาเขาจะคล้ายๆยาวลิ้นจี่แหละนะเขาเขาเขาก็จะคล้ายๆยาวลิ้นจี่ เห็นไหมมีเท่าไหร่ มีห้าภูเต็มสวยๆแบบนี้เลยเห็นไหมห้าภูเต็มสวยๆเลยนะครับเพื่อนสมาชิกอันนี้คือเพชรทองคำ หนามก็จะ อย่างนี้ครับชัดชัดกันไหมชัดกันนะ นี่ทรงหนามเขานะครับแล้วก็ลูกนี้ ตูดแบบนี้นะครับให้ดูตูดด้านข้างนะครับก็จะบุ๋มนิดๆนะครับบุ๋มนิดๆตรงนี้พีชีพแล้วนะครับพีชีพแล้วนะครับ แย้มละ โอเคอันนี้คือ อันนี้คือเพชรทองคำนะครับ นะครับ ส่วนอีกลูกหนึ่งครับเป็นสาวสวยอาม่านะครับ สาวสวยต้นอาม่านะครับ สาวสวยอาม่า ก็มาจากคุณก้อยเช่นกันนะครับ อันนี้ผมผมผมก็มีต้นพันธุ์นะเป็นแยกย่อยมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็รูปนี้ก็สังเกตว่าจะเป็นแป้นๆนะครับเป็นแป้นๆแบบนี้เนาะ อ่าเป็นแป้นๆแบบนี้เนาะ คล้ายๆฟักทองคล้ายๆฟักทองครับลูกนี้นะครับ หวายประมาณหนึ่งหวายประมาณหนึ่งส่วนอันอันนี้หวายใหญ่
ไม้ยาวกว่า
อ่าแต่อันนี้หวายยาวกว่า นะครับ ตูดตุงๆนะครับ
ตูดมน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 ตรง
อ่ามนมนตุงตุงไม่อ๋อไม่ไม่ไม่ตุงมนมน
ไม่มนมนมนไม่ตรง
ไม่มน ไม่ตุงไม่ตุงมนมนนี่อย่างนี้ นี่ให้ดูครับอันนี้คือสาวสวยอาม่า
ทรงสวยมาก
สองสวยสองสวยนี่ตัวแบบนี้ครับ หนามจะทีหน่อย
น้ำที่
อ่าอันนี้หนามจะโตหนามจะห่างกว่าหนามจะทีหน่อยนะครับ
น้ำเล็กกว่า
นี่แล้วหวายเล็กหน่อยหวายเล็กหวายยาวอันนี้หวายใหญ่
สั้น
หวายสั้นนะครับ
โคตรสั้นโคตรสั้น
ก็โอเค นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยลุงหมูฝากสวัสดีนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมลุงหมูครับวันนี้เรามีอยู่สองสายพันธุ์นะครับมีสาวสวยอาม่ากับเพชรทองคำเพชรทองคำในผีชีพแล้วนะฮะ
ครับผม เราก็ต้องเริ่มเพชรทองคำก่อนเลย
อ่ายิ้มแล้วยิ้มแล้ว
ยิ้มแล้วกันเลยอ่ะเดี๋ยวหลบนิดนึง
เหลืองงอมแล้วตรงระเบิดแล้วฮะแกะง่ายดีฮะอย่างเงี้ย
อันนี้คือเพชรทองคำนะครับ
อืม
เพชรทองคำ ใครอยากได้ต้นพันธุ์แท้ๆ original ที่ลุงหมูต้นไม้เรามีนะครับ original เลยนะผมพูดเลยต้นพันธุ์เรา original เลยเพราะว่า ต้นพันธุ์เนี่ยนะ import มาจากทางเบตงเลยนะไกลใต้เลยนะครับคุณก้อยส่งมาให้นะครับ เพื่อไปเพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับตัวแทนจำหน่ายให้กับเพื่อนสมาชิกที่สนใจทั่วประเทศ เพชร ทองคำ ทรงสวยลูกสวยพลีชีพ เนื้อจะเป็นไงนะโอ้ยเนื้อดีนะเนี่ย
เรื่องคำน่าดีแล้ว
เนื้อดีนะ
น่าดีนะ
โอ้โหสี
โอ้ฉีกง่ายเหลือเกินครับพวกนี้ปอกง่ายมาก
โอ้ เนื้อดีนะข้างในไม่มีเพื่อนนะ
เพราะมันเพราะมันไม่มีเพื่อนไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนอ่าสวัสดีครับผมอ่า
อืม ไม่มี
นี่คือเพชรทองคำ
ไม่เหลืองแต่มันพีชีพนะครับอันนี้
อ่า บางนะเปลือกบางเชียบเลย
อันนี้งอม งอม
งอมงอก็พีชีพแล้วไงพีชีพแล้ว
ตูดมันแย้มแล้ว
ตรวจแย้มแล้ว เดี๋ยวหกนิดหนึ่ง
เนื้อก็เนื้อก็จะนิ่มหน่อย
อ่าไม่เป็นไรดีเลยครับเนื้อนิ่มๆเดี๋ยวจะได้ลองเทสเนื้อนิ่มๆกัน
งอมสุดเลย
อันนี้คือเพชรทองคำเพื่อนสมาชิก ทุกๆคนนะครับทุกๆคนทุกๆท่านที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันเนอะเพื่อสมาชิกของเราใน
เนื้อสวยมากครับเนื้อเหลืองเนียน
ใน ประเทศนี้ที่ยังไม่รู้จักทุเรียนเยอะมากพอก็จะได้เห็นกันนะครับ
เนื้อเหลืองเนียนเลย
อืมสวยเนาะ
เพชรทองคำ
เพชรทองคำ เนื้อเริ่มย่นละเพราะสุกจริงๆสุกมาก
สุกมากครับอันนี้สุกสุก อ่าสุกระเบิดแล้ว
สุกระเบิด
อันนี้ก็สุกมากแต่ยังไม่ระเบิดยังไม่ถึงกับสุกระเบิดยังไม่ถึงกับ
อันนี้คือสาวสวยอาม่า
อันนี้หกภู
ให้ดูดูดูสวยสวยกี่ภูนะหกภู
หกภู
มีกี่ภูนะอ่ะหลุดไปละ
มีหมดทุกภูหกภูเต็ม
หนึ่งเดี๋ยวนึงนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกภูอ่ะ หกภูเป่งๆเลยนะดาวเลยลูกนี้เรียกว่าดาวเลย
นี่สวยสุดเลยฮะ
ทรงสวยด้วยนะครับ
ทรงสวยลูกสวย
อืม สาวสวย อาม่าครับ
ตรงชื่อสาวสวยเลย
อืม เป็นต้นที่ปลีกย่อยนะเป็นต้นที่ปลีกย่อยนะครับ
อืม
รู้ต้นนี้คือปีที่แล้วเคยกินแล้วนะครับก็ ไม่พลาดที่จะต้องบอกว่า ต้องได้พันธุ์มาเนอะเพื่อจะจำหน่ายนะครับเรามีจำหน่ายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ก็ขายได้เรื่อยๆนะต้นพันธุ์ก็หลายท่านก็ต้องบอกว่าเป็นพันธุ์ที่หลายท่านไม่รู้จัก นะครับหลายท่านหลายท่านไม่รู้จักก็
ไม่ดีนะครับ
แต่ท่านที่รู้จักเนี่ยแล้วก็จะสอบถามมาทางทางเราว่ามีต้นพันธุ์ไหมผมบอกมี มีครับแท้ด้วยผมบอกงี้เลย ผมพูดคำว่าแท้ได้เลยนะครับเพราะว่า import มาเลย <laughs> ได้ import จาก ต้นฉบับมาที่สวนเลยนะครับ โอ้โดนไส้นะโดนไหม
โดนเนาะ
ไม่โดนนะอ่าสวัสดีครับคุณเพลินตาครับผม
มันหกพวงไงมันก็ต้องโดนเนื้อหน่อยๆเนี่ย
หน่อยนะเปิดน่าจะบางเชียบไปเนาะ
บาง
เปิดว่าจะบ้าจะบางเชียบ โอ้โหสีน่ากินทั้งนั้นเลยวันนี้ อันนี้ได้มาวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิก เอ่อ ส่งมาถึงเราวันนี้เลยนะครับคืนนี้ก็รีวิวกันเลยนะครับ ลูกนี้นะครับ อ่าเพื่อนสมาชิกคุยกันได้นะครับคุยกันได้นะ ช่วงนี้นะครับก็ ลีเสาของเวียดนามเคยลองหรือยังครับคุณกิฟยังเลย
รูปทรงเหมือนอะไรใบโพเนาะ
ยังไม่เคยลองเลย
อืมทรงใบ
นี่นี่นี่มีข้างในด้วยเดี๋ยวเก็บไว้เนี่ย
เออ
คุดคุดอะไรเนี่ย
มีฮะไส้เป็น
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้เดี๋ยวผมเอาไปใส่กรอบ ผมจะไปเลี่ยมนะครับ
<laughs>
อ่าเพื่อนสมาชิกบอกเป็นคุดทุเรียนเนาะ
อืม
นี่เจอหลายลูกกันนะ
อืม
ปีนี้เจอหลายลูกนะ <laughs> คนทุเรียนนี่นะ เสาลียังไม่เคยครับเสาลียังไม่เคยเลยนะครับ ของเวียดนาม หรือเราจะต้องไปเวียดนาม อืม เดี๋ยวจริงๆผมผมได้ได้ได้ดูไลฟ์ของ พี่ที่เคารพหลายๆท่านที่เขาไปกันนะเนาะ ก็ไปดูนะครับก็ไปดูเขากินกันแต่ก็ ยังไม่เคยกินไงก็ตอบไปได้ดูเขากินอย่างเดียวนะครับ อ่าลูกนี้สาวสวยอาม่านะครับ
ส่งมาสี่วัน
สี่วันเหรอ
กว่าจะถึง
งอมแล้วเนี่ย เกือบ ใกล้จะละใกล้จะพีชีพแล้วงอม
อืมจากคุณก้อยนะครับคุณก้อยส่งมา
แต่ยัง แต่เนื้อยังดีอยู่เนื้อยังสวยมาก
สี่วันเลยนะ อืมเนื้อสี่วันนี่เนื้อยังดีอยู่เลยนะ
เออ
ดูดิโอ้โหอูมน่ากินน่ากิน
เนื้อมันโอม อืม
เห็นแล้วน้ำลายสอเลยเนี่ยนะครับเห็นแล้วน้ำลายสอเลย
อืมดูเนื้อ รูป รูปอะไรเนี่ย
บางไหมเปลือกเชียบไหม
รูปเบิกบางเบิกบาง
โอ้ยเปลือกบาง นี่ก็เปลือกบาง ต้นมีอายุแล้วไง
หัวใจรูปหัวใจ
หัวใจนี่
รูปหัวใจ
พันฮาร์ดอีกแล้ว
เปิดก็เป็นรูปเปิดก็เป็นรูปหัวใจขายดี
เปิดกับเป็นรูปหัวใจผ่ามาดู
นะ
ผ่ามาหมูวางงี้ ผ่ามาเป็นรูปหัวใจ อ่าสาวสวยนะครับเวลาผ่าผ่าออกมาเนี่ยเป็นรูปหัวใจเลยเนาะ
อืม
นี่เปิดเป็นรูปหัวใจเลยเนาะเพื่อสมาชิก ทรงสวยจริงๆทรงสวยจริงๆนะครับ
อืม
สีสวยทรงสวยแล้วก็ เปลือกเนี่ยนะผมพูดเลยนะคุณเอาไปแพ็คขายแบบเนี้ยเนาะ
อืม
เนี่ยเอาไปทำลูกอย่างเงี้ยแล้วแพ็คขายวันวาเลนไทน์
อืม
ได้ไหมหมดก่อนแล้วมั้ง <laughs> เนี่ยแพ็คขายเนี่ยแล้วก็คุณก็ไปขายเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยเป็นรูปหัวใจไปโพสเนี่ยโอ้ น่ากินลุงหมูว่าเรามาวางอย่างนี้ได้ไหมครับเป็นรูปหัวใจ
อืม วางง่ายดีแล้ว
เอางั้นเหรออ่า
อืม
คุณปีเตอร์บอกว่าน้ำลายสอผมก็สอเนี่ยนะพูดไปด้วยน้ำลายไหลไปด้วยนะ นะครับผม
<laughs>
คือเราเคยกินอยู่แล้วไงเรารู้อยู่แล้วว่าสองตัวเนี้ยไม่ธรรมดานะครับ
ธรรมดาครับอร่อยอร่อยทั้งสองตัวแล้วครับ
ไม่ธรรมดานะครับ ใช่อร่อยทั้งสองตัว
แต่ทองคำก็สุดยอดอยู่แล้วสาวสวยก็ยิ่งเยี่ยมใหญ่
อืม เดี๋ยวเขาถ่ายรูปนิดนึงนะครับให้คุณภรรยาผมถ่ายรูปนิดนึง อ่าเป็นยังไงบ้าง เก็บไว้ก่อนนะข้อมูลนะครับ โอ้สวยจริงๆเนาะ ยิ่งใกล้ยิ่งน่ากินนะครับยิ่งใกล้ยิ่งน่ากินอ่ะ
อืม
ส่วน เพชรทองคำนี่
พีชีพ
เนื้อเนื้อย่นย่นหน่อยนะเพราะว่ามันอยู่ในระยะพีชีพ โอ้ยเนี่ยดูดิ โคตรน่ากินเลยอ่ะโคตรน่ากินเลยอ่ะ อือหือ
มีสายต้นพันธุ์ทั้งสองสายพันธุ์
อืม
อะไรนะ
ต้นพันธุ์มี
ต้นพันธุ์มีต้นพันธุ์มี
ปลูกได้เลยครับสองสายพันธุ์นี่เนื้อดีมาก
เพชรเพชรทองคำสาวสวยอาม่าผมมีต้นพันธุ์
เนื้อเยอะ
รูปทรงก็ดีเนื้อก็แยะรสชาติก็ดีครับ
อืม
กินระยะไหนก็ได้ครับอร่อยหมด
ใช่
เนื้อไม่มีกระด้างกระเดื่องเลยครับ
อ่าฮะ
ไส้เติมไม่มี
อ่าฮะ
ครับ
เอาเลยไหม
ลูกใหญ่พูสวย
อืม
นี่นะเอาเริ่มต้นเนี่ยผมเพื่อนเชิญที่เคยอยากจะ capture
อืม
เพชรทองคำระยะพีชีพ สาวสวยอาม่าระยะสุก
สุกงอมละระยะอาชีพอืม
สุกงอมนะ และเปลือกที่มันได้มาเป็นรูปหัวใจ
อืม
เป็นรูปหัวใจนะเอาเลยมากินกันเลยดีกว่า
โอเค อันนั้นหยิบไปเม็ดเลย
ผมอยากกินตรงนี้มากเลยแต่เอาไว้นี่ก่อน
นะหยิบเม็ดนั้นไปเลยเม็ดเดียวไปเลยเม็ดเดียวเลย
เห็นแล้วแบบน้ำลายสอเลยอ่ะ โอ้โหเป็นสมาชิกดูดิดูดิดูดิ
น่ากินมาก อืมยังไม่ทันกินอะซีซานละ
เออจริงผมพูดจริงนะน้ำลายผมสอมากเลยตอนนี้
อืม
ผมพยายามนิ่งให้เกินสมาชิกเห็นเนี่ยโอ้โห
โอ้เนื้อแยะเนาะ
เพชรทองคำ
เนื้อหนา ไม่ต้องคำนี่มันงอมนะครับต้องค่อยๆถนอมหน่อย
อือหือ
เนื้อจะละเอียดมากทองคำ
ละมุนมากเลยอ่ะ
เออละมุน
โอ้โหละมุนมากเลยอ่ะ
ดูครับเนื้ออือหือ
ครีมละมุนมากลุงหมูหวานกำลังดี
อืม อืมอร่อยเนาะ
อือหือละมุนมากอ่ะ
นิ่มนวลจริงๆเนื้อมันละเอียด
อืม
ไม่มีกระด้างมีกระเดื่องไม่มีอันนั้นเลยปุ๊บก็กับอะไรก็ไม่มี
อือหือ
อืม อืม เยี่ยมเลยครับ
ข้นนะข้นนะแต่ละมุนแต่ละมุน
อืมเข้มข้น กินแล้วหอมกรุ่นในลำคอเลย
อืม
เนื้ออร่อยมากครับเนื้อดีมาก
อืม
มากินในย่างงอมยิ่งอร่อย อืม
อืม
อืม เยี่ยมมาก
นี่คือเม็ดเขา
อืม
นี่คือเม็ดเขา เออมีเพื่อนสมาชิกถามว่าสองพันนี้ความหวานความมันคะเหนียวคะยาวเออ
ไม่
ผมผมผมพูดอย่างนี้ครับผมกินทุกตัวละ
ไม่อร่อยครับ
สาวสวยเพชรทองคำ
ไม่เจ๋ง
ทองแท้ยาวลิ้นจี่เนี่ย
ไม่เหมือนกัน
สัมผัสสัมผัสนำต่างกัน สัมผัสนำต่างกันมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับ
อืม
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันสักทีเดียว แต่รูปทรงทรงลูกทรงใบคล้ายกันมากแต่ถ้าคุณกินแล้วเนี่ยสัมผัสแรกจะต่างกัน
อืม
ละมุนเนาะ
อร่อยมากอืม
นี่นี่นี่ผมอยากกินตรงนี้เดี๋ยวดูกินตรงนี้นี่
อร่อยมาก
เพชรทองคำดูตรงนี้ดิ
กินเพลินเลย
โอ้โหดูตรงนี้ดิ
อืม
เพชรทองคำดูตรงนี้ดิ
ยัง
นี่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 เพชรทองคำ
โต๊ะ ไม่ไม่แตกไม่เรียบ
โอ้โห ดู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 โอ้โห อืม
อร่อยครับอร่อย
ละมุนมากอ่ะ
อืม เนื้อมันละเอียดจริงๆแหมเนื้อมันเนียนเนื้อมันละเอียดเนื้อมันเนียนมันชวนทานทานเพลินจริงๆความหวานก็เข้มข้นดี
อืม ละเอียดเนียนจริง หวานเข้มแต่ไม่ได้หวานจัด
อืม
หวานเข้มเข้ม
อืม
เนียน เนียนเนียนละเอียดเลยเส้นใยแบบอะไรไม่นี่เลยนะเนียนละเอียดเลย และมันมีความเหนียวถ้าสุกขนาดนี้ถ้าเป็นพันธุ์อื่นนะมันมันดุดเข้าไปในปากแล้ว
ใช่
แต่เนี้ยมันมีความเหนียวเหนียวหลัง
อืม
มีความเหนียวเหนียวหลัง อือหือ
แม่เพชรคำ สุดยอด
ลูกนี้ลูกนี้สุดลูกนี้สุด
อืมยาพีชีพนี่อร่อยอร่อยมาก
ลูกนี้สุด
ตูแตกอร่อย
ถือว่าเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งเลยนะที่ที่เคยกิน
เนี่ยรู้เนี่ยไส้เตยแห้งมันไหมมีมีซึมอะไรมีแฉะมีฉ่ำเลย
เพราะว่าอืม ใช่ไส้แห้ง เพราะปีที่แล้วเรากินเพชรทองคำไม่สุกในระยะนี้
อืม
เรากินสุกอ่าเราเริ่มมีสุกนิ่มเราต้องตัดละ
อ่า
ไม่ไม่เคยกินถึงจุดนี้เออกินจุดนี้นี่อร่อยมาก
อ่ะอันนี้อร่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องหมดมันต้องหมดวันนี้ดูดิ
อืม
เพื่อสมาชิก
ไม่หมดได้ไงก็มีแค่สองลูก
โอ้โหดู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 เพชรทองคำ
<laughs> มีน้อยมาก
สุกนิ่มอร่อยมากเพื่อสมาชิกคือมันกิน
คนที่กินคนชอบที่กินทุเรียนงอมอ่ะโอ้โห สุดยอด
อือหือ
ที่คนชอบที่ชอบทานทุเรียนงอมนะเพชรทองคำตอบโจทย์คุณเลย ถ้าทานหามก็อร่อยนะเพชรทองคำตอนเรากินหามหามหามเราสุดยอดเนื้อมันแห้ง
หามจะมันนำ
เออเนื้อแห้งเนื้อหวานมัน
แต่แต่ตอนนี้ไม่ใช่เลยอันนี้เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนไปหน่อยโดยสิ้นเชิง
อืม
โอ้โหละมุนมาก ไม่เหม็นไม่หืนเลย
อืม
ไม่กินเป็นครีม เหนียว เนื้อแน่นเนี่ย อือหือ อืม
อืมอืม
ดูดนิ้วก่อน
ถึงถึงกระโดดเลย
อืมสุดยอดเลย นะครับก็
อืม
ถือว่าเป็นเป็นครั้งแรกที่กินเพชรทองคำระยะพีชีพ ที่มาถึงเราแล้วพีชีพ
อืม
ที่มาถึงเราแล้วพีชีพผมบอกว่า เพชรทองคำปีที่แล้วเรากินแบบสุกตัด นะครับเป็นแบบว่ามามาแล้วก็
นี่เขาก็ตัดแต่นี้มันมันงอมมาถึงเรามาสุกงอม
อ่ะมาสุกตัดแต่มัน
มันหลายคืนไง
แต่เราต้องบ่มที่เราไง
อืม
จะบ่มที่เรา อันนั้นน่ะกินหลายวันนะครับ ก็อร่อยแล้วนะ
อันนี้อันนี้กินได้แค่ครั้งเดียวฮะ
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้ไม่ได้ไว้ถึงตุดตุดพีชีพ โอ้โหกินพีชีพแล้วสุดๆเลยนะครับ ยอมเลยยอมเลยลูกนี้นะครับต่อไป สาวสวยอาม่า
ครับ
โอ้โหดูอันนี้ก็น่ากินเนาะ
อ่ะอันนี้อันนี้เนื้อเนื้อเนื้อเขาเป็นกลีบๆนะอันนั้นเนื้อเขาเป็นเม็ดต่อเม็ด
อันนี้เป็นเม็ดต่อเม็ดอันนี้เป็นกลีบกลีบ
อันนี้เป็นกลีบใช่ไหมเนี่ยหยิบมาเป็นกลีบอืมเนี่ย
เนื้อเป็นกลีบเนื้อเป็นกลีบโอ้โห
ให้เป็นกลีบ
โหสุกแล้วนะ
สุกละ
สุกแล้วนะ
กระสุกงอมมาแต่ยังไม่ถึงขั้นพีชีพ เนื้อเขาเป็นกลีบดี
อือหือ
อ่ะ
อันนี้อันนี้เฟี้ยวมาก
อันนี้เฟี้ยวเพราะมัน
เนียนครีม
อ่า
หอมด้วย
อ่า เนื้อเขาเป็นกลีบนะครับ กลีบเป็นชิ้น
โอ้ยคนละ feeling เลย คนละ feeling เลยสาวสวยเพชรทองคำเนี่ยคนละ feeling เลย
อืม อืม โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าหลายคนเนี่ย
อือหือ
จะบอกว่ามันคล้ายกันไหมผมพูดเลยเนี่ยผมกินคู่เนี่ยคนละเรื่องเลย
อืม
คนละเรื่องเลยคือมันมีความแตกต่าง
โอ้โหนี่ก็อร่อยมาก
อืม
อืมมันได้มันได้ความอะไร ความหวาน
มันจะมีอีกมันจะมีอีกความรู้สึกหนึ่งที
อืมอีกลูก่มันมันคนมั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 นคนละรสชาติกันเลยอ่ะอืมคนละความรู้สึกกันเลย
ที่เพชรทองคำไม่มีอ่ะ อืม
แล้วนี่เม็ดเม็ดมันจะ เม็ดมันจะมีธุระหมดเลย
อ่าของผมมีของมันไม่โตหน่อย
เม็ดเป็นเม็ด อ่าไม่รีบ
ไว้กลางๆ
อืม
ถ้าพูดกันเนื้อนะครับ
อืม เนี่ย
ไม่เหมือนบอกได้เลย
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
อันนี้เขาหวานเข้มอืมเขาไม่ได้หวานเข้มแบบนี้นะ
อ่า
หวาน หวานอร่อย นะ อือหือ
กินแล้วรู้เลยว่าคนละลูกอ่ะ
หวานหนึบ
กินแล้วรู้เลยว่าคนละลูก สุดจริงๆนะเนี่ยดู
อืม
อร่อยลูกนะเนี่ยเป็นครีมแน่นเนียน มีความเหนียวด้วยนะเหนียว
โอ้เหนียวเหนียว
ไม่ได้เหนียวแบบเหนียวแบบจัดแบบมูซังคิงอ่ะแต่เหนียวแบบว่า
อืมเหนียว
สุกขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วมัน
มันค่อนข้างเหนียว
มันมันมันเวลากินมันไม่ดูดไม่ได้อ่ะมันมีความเหนียวรองรองรับอยู่
อืม
อือหือ
อันนี้ถ้ากินหาม จะได้
มีความมันด้วยนะ
จะได้ความมันความมันจะเยอะกว่าเอ่อเพชรทองคำ
อ่า อืม
อันนี้ความมันมากกว่าเพชรทองคำมันมันมันกว่า
อ่าของความมากกว่า อือหือ โคตรอร่อยเลยอ่ะ
จะอร่อยมากครับ
เอาจริง เอาสองลูกเนี้ยโคตรอร่อยเลย
ทานลูกไหนก็ติดใจลูกนั้นนะฮะ
อืม
ติดใจทั้งสองลูกเลย
เขาเรียกบี้กันไม่ลงอ่ะ
ไม่ไม่ลง
บี้กันไม่ลงลูกสองลูกนี้ ไม่มีใครเรียกว่า
หวานนำมันนำ
อืมหวานมันนันมามันนำแต่ความหวานเขาก็สูง
หวานสูง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่ามันนำแต่หวานน้อยแต่มันนำแต่หวานจัด
สาวสวยอาม่ามันนำใช่แต่หวานจัด
อันนี้หวานจัดแต่เหนียวหนึบ
อ่าอันนี้หวานจัดเหนียว โอ้โห ผมถ้าถ้าบอกว่าสองลูกนี้ใครอร่อยกันผมตอบใครไม่ได้เลยนะวันเนี้ย
จำไม่ได้
อันนี้
ตอบไม่ได้
อร่อยอร่อยสองลูก
ก็หวานจัดเหนียวหนึบกับอันนี้มันนำแต่หวานเข้ม
อืม
อ่าอันนี้หวานเข้ม
อันนี้หวานเข้ม
อันนี้หวานเข้มอันนี้หวานหวาน
หวานหนึบ
หวานหนึบ
หวานหนึบอันนี้หวานหนึบอืมหวานหนึบ
หวานสว่างสว่าง คือกินแล้วกิน
อันนี้จะเข้มอันนี้จะหนึบ
กินแล้วจะรู้เลยว่าเมื่อกี้เรากินลูกลูกนี้เนาะอ่าเรากินลูกนี้เราจะรู้สึกประมาณของของเพชรทองคำแล้ว
อืม อันนี้จะออกเข้ม ออกเข้มข้น อ่า
เรามากินของสาวสวยอาม่า feeling เปลี่ยนผมบอกอย่างนี้
อืม
feeling เปลี่ยนคือคุณจะรู้เลยว่าเฮ้ยสองลูกนี้มีมีอะไรที่ต่างต่างกัน มีอะไรที่แตกต่างกัน
จะอร่อยทั้งคู่เลยครับ
แต่อร่อยทั้งคู่อย่าแต่จะหาว่าอันไหนอร่อยกว่ากันนะผมตอบไม่ได้เลยวันนี้
สุดยอดจริงๆ เพราะเนื้อมัน เนื้อมันจะเนื้อมันจะ ไม่มีไม่มีขรุบมีกลับไม่มีกระด้างกระเดื่องอะไรตรงไหนเลยเนื้อมันเนียนมาก
อืม เน้นมาก
อืมอร่อยมาก
อืม ดูดูอีกทีให้ดูใกล้ๆดูเนื้อใกล้ๆกัน
อืม
ดูเนื้อใกล้ๆกันเห็นไหม
เออเนื้อก็คล้ายกันมากมีส่วนคล้ายกัน
อืม แต่นี้มันสุกกว่ามันงอมไง
อ่างอมป่าอันนี้ก็จะสีจะดุเขานิดนึง
อ่าเพชรไอ้เพชรทองคำลูกนี้จะดุสีจะดุกว่า
เพชรทองคำสีจะสีจะดุกว่าเออสาวสวยนิดนึงเออ
อืม อือ
นึบนับเลยฮะสาวสวยเนี่ยอร่อยอร่อยจริง
อยากให้ได้ลองจริงอ่ะพูดจริงอ่ะ
แล้วชอบเข้มเข้มครับตัวนี้ไม่ต้องคำนี่เข้ม
คือทั้งสองตัวนี้กินได้หลายระยะนะ
อันนี้เขาออกเข้มแต่หวานอันนี้ก็
อืม
อันนี้เนี่ยหนึบ หวานหนึบอันนี้ก็หวานหนึบแต่ความมันสูง
อืม
มัน
อืม
เหนียวหวาน ตาลสูงมากครับสองสายพันธุ์นี้
อืมอร่อยจริง
แป้งสูงน้ำตาลสูงมาก
อร่อยอร่อย ผมมาทายเองวันนี้
อืม
วันนี้อร่อยจริงแบบ อร่อยจริงนะครับผมพูดอย่างนี้นะ
โอ้โห
ผมผมผมบอกอย่างนี้ ไอ้สองลูกเนี้ยคุณกินระยะสุกตัดอะไรเนี้ยกินได้หมดนะไอ้ระยะที่มันระยะที่ที่มัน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 ดิบกว่านี้
กินได้หมด ทุกทุกระยะ นะกรอบนอกนุ่มในก็อร่อยสองตัวเนี่ยสาวทั้งสาวสวยทั้งเพชรทองคำเนี่ย
อืม แต่ แต่เมื่อกินสุกเนี่ยนะเพื่อสมาชิกคุณจะรู้เลยโอ้โหมัน มันอีกเรื่องเลยผมพูดอย่างนี้ปีที่แล้วกับปีที่ผมกินตอนเนี้ย feeling คนละเรื่องกันเลย
นี่ขนาดเป็น เป็นทุเรียน
อือหือ
ทางภาคใต้ที่หัวฝนชุกนะฝนมากนะยังยังรักษาคุณภาพเนื้อแล้วโอ้โหไส้แห้งไม่มีไม่มีซึมมีอะไรเงี้ยโอ้สุดยอดแล้วครับทุเรียนนี่ รักษาคุณภาพเนื้อดีมาก
อืม
บางสายพันธุ์นะผลชุกๆเนี่ย ทั้งไส้ซึมทั้งเนื้อเขียวทั้งขมทั้งกบทั้งหยีพร้อมมาหมดโอ้โหแต่สองสายพันธุ์นี่ ยอมรับเลยว่าเขารักษาเนื้อเขาดีๆมาก เนื้อเขาไม่มีนั่นเลยครับไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยไม่มีกระด้างกระเดื่องอะไร
อ๋อ
ทานอร่อยมาก
นี่คุณก้อยบอกว่าฝนเยอะนะครับปีนี้
ในขนาดสนแย่แล้วมันยังอยู่ในสภาพเนื้อนี้เราสุดยอดแล้วสายสองสายพันธุ์เนี่ย
เนี่ยดูดูฝนเยอะเดี๋ยว
โอ้ทำมาปลูกแถวภาคตะวันออกจะอร่อยขนาดไหน
อย่าง แดงกึ๊บ
อ่า
เออเอาออกเนื้อเนื้อจะแห้งผึ่งเลยเนี่ย
เนื้อมัน อืม
ขนาดผลชุกๆยังยังได้กันเนื้อขนาดนี้อ่ะ
นะ
อืมอร่อยอร่อย
คุณก้อยบอกเพชรส่งเพชรทองคำแก้ตัวให้ใหม่อีกรอบค่ะ ขนส่งราชาขอโทษนะคะ
เออ
อันนี้อร่อยมากแล้วครับคุณก้อย
งอมจะอร่อย
ได้นะตรงนี้
แต่ส่งมาส่งมาอีกก็ได้นะ
ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะ
กินอะไรเยอะดีไหม
อุ้ยยอมเลย
ยอมกยอมรับแล้วครับสองสายพันธุ์เนี่ยสุดยอด
อร่อยจริงอร่อยจริง
ต้นพันธุ์ติดตัวได้เลยจ้า
ผมบอกเลยผมอวยเลยดีกว่าผมอวยเลยอร่อยจริง
ลูกทรงสวยหนามสวยครับทรงก็สวยฟูอ้วน
จริงๆแล้วเขาลูกใหญ่กว่านี้แต่ปีนี้ไว้ดกใช่ไหมคุณก้อย
อืม อืม
โอ้ยปีนี้ไว้ดก
ไว้ดกใช่ไหมลูกก็จะย่อมหน่อยแต่ผมว่าโอเคนะอร่อยนะ
เลย ลูกเล็ก
แต่ขนาดขนาดนี้ก็เกือบสามโลแล้วสองโลกว่าแล้วใช้ได้แล้วทุเรียนอ่ะไซส์เนี่ย
อืม วัดความหวานนะวัดความหวานก็อยากวัดความหวาน เอาเหลือลูกเดียว
ลงนั้นก็ลงนั้นก็ต้องแกะแล้ว
สาวสวย สาวสวยอาม่า
แกะมาวัดได้
เอาวัดเขาหน่อยครับ เดี๋ยวผมวัดนี้ก่อนเนาะ
อืม
สาวสวยอาม่าก่อนสาวสวยอาม่าก่อน
ผมว่า ความหวานจะใกล้เคียงกันเนี่ย
ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกัน
จะใกล้เคียงกัน
ไม่ได้หวานโดดเด่น จี๊ดนะ
อืมใกล้เคียงกันใกล้เคียง
แต่ ผมพูดเลยคุณกินแล้วมีความสุข
หวานทุกอนู
เออ
ทุกอนูเนื้อ
ทุกเนื้อนะ คือแบบกลมกล่อมมากนะไม่มีกระด้างกระเดื่องให้คุณแบบโอ้
อืม เนื้อมันละเนื้อมันเนียนมากเนื้อมันละเอียดมาก
ขัด ขัด เรียกว่าลิ้นคุณเลยอ่ะ
อืม
อ่าสาวสวยอาม่าก่อน
ก็อยู่ประมาณสามสิบสามสามสิบสี่
เดี๋ยวประมาณนั้นนะครับ
สูงสุดไม่เกินสามห้าแต่ก็สามสิบขึ้นน่ะ
สามสิบขึ้น
รสชาตินี้สามสิบขึ้นงั้นนะ
ต่อไปมาครับแกะเลยตรงนี้ เดี๋ยวขูดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้ตรงนี้มันเยื่อมันเยื่อมันหลับไปกวน
แกะเลย มันเยื่อมัน
นี่ครับ ผ่าง่ายครับเพราะมันพีชีพแล้ว
โอ้ดูดิ
แค่กดมันก็ระเบิดแล้ว มาแล้วสาม
คุณก้อยบอกสองร้อยลูกเพชรทองคำ
<laughs>
<laughs> อ่านี่ครับ
เนื้อดีมากครับดูเนี่ย
สามสิบสองจุดเก้าบิก
นั่นนะก็อยู่ประมาณนั้นฮะรสชาตินี้ก็
สาวสวยอาม่า
ก็นี่เหมือนกันนี่เพชรทองคำกันก็อยู่ไม่เกินสามสิบสาม
อืมนะมา
อาจจะหวานเหมือนกันสักบิกไม่เกินสองบิก
ไปกันสองบิกนะ
อืม
เช็ดเลยครับเช็ดเลย
เพราะมันจะเข้มมันจะเข้มประกันหน่อยๆอืม
โหมันกินเพลินมากนะ คือผมบอกงี้ความหวานไอ้แบบนี้คือหวานแล้วนะ
หวานครับ
แต่ที่เวลาผมไปวัดที่หวานโหดๆกันเนี่ย คือมันหวานจริงๆนะ
อันนั้นหวานมาก
สี่สิบบิกอ่ะ
หวานสะดุ้ง
หลายหลายคนกิน
อันนั้นทานแล้วสะดุ้งเลย
กินได้ไม่เยอะนะแบบนั้นน่ะ
อืมแต่นี้
แต่อันเนี้ยคุณกินไปเถอะ
หวานเลี่ยน
หวานขนาดนี้
หวานกินแล้วแบบ
เออเออหวานแบบนี้กินได้ทั้งลูกแหละ
กินได้กินเพลิน
อันนั้นหวานขนลุกเนาะกินแล้วมันกินได้ไม่ต่อเนื่องอ่ะ
อืม
ใช่
มันขนลุกหวานเยอะ
พอๆกันแหละ
พอๆกัน
อาจจะเกินก็ไม่เกินบิดสองบิด
ดูดิสีต่างกันเนอะเพื่อนสมาชิกนะ
อืม
สาวสวยอาม่าเขาจะสว่างสว่างก่อนนะเพชรทองคำก็จะสีเข้มกว่า โอ้นี่ครับ เพชรทองคำ สามสิบห้าจุดเจ็ดบิก
นะนะเกิน
เห็นไหมผมบอกมันหวานเข้มกว่า
เออมันเข้มประกันหน่อยไงเอาแล้วไม่เกินสองบิดสามบิดไงเนี่ย
มันเข้มกว่ากันหน่อย นี่นี่
สองบิดกว่า
ขอตามใจเพื่อนสมาชิกเลยแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้คือ
อันนี้ก็จะเข้มประกันหน่อย
อันนี้คือเพชรทองคำวันนี้นะวันนี้นะครับตอนนี้นะบนโต๊ะนี้นะ
อืม อืม
บนโต๊ะนี้นะ โอเค มาลุงหมูสรุปเลยดีกว่า
ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามลุงหมูคืนนี้นะครับแล้วสองสอง
เชียร์เชียร์ขายเลยผมมีต้นพันธุ์
สองสองสายพันธุ์นี้คุณไม่ปลูกไม่ได้นะครับลูกทรงสวยเนื้อดีนะครับคุณต้องปลูกคุณต้องปลูกเลยนะครับ
อวยเลยผมอวยเลย
ติดไปต้นสองต้นก็ได้
ลุงหมูแนะนำให้ปลูกเลยครับแล้วลูกลูกสวยมาก
อืม
ปลูกติดไว้ต้นตรงต้นทรงสวยเนื้อดี
เนื้อดีมาก งอมก็อร่อยหามก็อร่อยแล้วคุณไม่ปลูกได้ไง
อืมนะ
ไส้แห้ง เนื้อแห้ง
นี่ขนาดฝนมากนะนี่ขนาดฝนมาก
ไส้แห้งเนื้อแห้ง กรุบกรับไม่มีไส้ซึมไม่มีเนื้อเขียวเนื้อแข็งไม่มี ปลูกได้เลยครับเยี่ยมมากของสายพันธุ์นี้ ถ้าอยากได้สายพันธุ์
มีต้นพันธุ์
อ่าโทรมาได้ครับสองสองสองสายพันธุ์นี้เรามีจำหน่ายแล้วคุณต้องปลูกนะครับลูกทรงสวยมากเนื้อแยะก็ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
แท้แน่นอน
และถ้าได้ถ้าต้องการพันธุ์อื่นติดต่อมาได้ครับเรามีหลากหลายสายพันธุ์ครับที่เนื้อดีๆ ขอบคุณนะครับถ้าต้องการโทรมาตามสามเบอร์นี้นะครับเบอร์แรกก็ ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเจ็ดหกหนึ่งสี่ห้าเจ็ดห้าเบอร์ที่สองศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดหกหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับเบอร์ที่สามศูนย์แปดเก้าเก้าสามเก้าสองหกสามห้าสามเบอร์นะครับสนใจ โทรสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยครับขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ก็สองตัวนี้นะครับผมอวยเลย อร่อยจริง
อร่อยจริงครับของตัวนี้
อร่อยจริงคือบนโต๊ะนี้นะคุยกันเรื่องบนโต๊ะนี้นะอร่อยจริงนะครับ
สาวสวยเพชรทองคำ เยี่ยม
สาวสวยอาม่านะได้เลยครับ
สาวสวยอาม่าด้วย
สาวสวยอาม่าครับ
อ่
อันนี้
ไม่
า
คือสาวสวยอาม่าอันนี้ไม่ใช่สาวสวยเฉยๆนะ
สาวสวยธรรมดา
นี่ของอามานะ
อันนี้คือสาวสวยอาม่าต้นพันธุ์ผมมีแยกย่อยให้อีกนะครับสาวสวยผมมีสาวสวยอาม่าผมก็มีนะครับ
ของอามาเนี่ย เยี่ยม
กับเราครับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้ครับอยู่จังหวัดจันทบุรีครับตำบลแก่งหางแมวอำเภอแก่งหางแมวทั้งสาขาหนึ่งสาขาสองเนี่ยนะครับอยู่ที่แก่งหางแมวหมดนะครับมาได้เลยคุณจับแผนที่มาได้เลยครับพิมพ์มาเฉยๆเลยว่าลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้มีแผนที่จริงบนโลกใบนี้แน่นอนครับ เปิดทุกวันแปดโมงถึงห้าโมงเย็นทั้งสาขาหนึ่งและสาขาสอง ขอบคุณทุกท่านที่ดู ไลฟ์นี้ ลุงหมูขอสโลแกนเลยครับ
ขอโทษนะครับที่ทำให้คุณรวย
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ซูมใกล้ๆ สาวสวยอาม่า